ชีวิตไม่เคยบอกว่า เรื่องดีๆจะมีถึงวันไหน ทุกฉากต้องมีสิ้นสุด โดยเฉพาะฉากจบใครยึดไว้ก็เสียใจเปล่าใครปล่อยได้ก็สบายใจ กับบางคนถ้าคุณตั้งขีดจำกัดไว้ได้ถูกว่าจะรู้จักคบหากันถึงแค่วันไหน ก็อาจมีแต่ความทรงจำแสนดีที่คงไว้ ทว่าในความเป็นจริงชีวิตไม่เคยบอกว่าเรื่องดีๆจะมีถึงวันไหน และเมื่อถึงวันสิ้นสุดก็อาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความทรงจำที่เลวร้าย แม้เสียดายเพียงใด ก็ไม่มีใครช่วยย้อนเวลากลับไปแก้ไข วันอันไม่เป็นที่รู้ล่วงหน้านั้นได้ ชีวิตไม่ได้ตามใจคุณไม่ได้เป็นไปตามความคาดหวังของใคร ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยแทรกแซงอันไม่อาจคะเน บทเรียนบางบทจดจำไว้ใช้ระวังในครั้งต่อไปได้ แต่บทเรียนหลายๆบทก็ผ่านมาครั้งเดียว ไม่เปิดทางให้ซักซ้อมก่อนล่วงหน้า และไม่ให้โอกาสแก้ตัวซ้ำภายหลัง พลาดแล้วพลาดเลยผ่านแล้วผ่านเลย ผลเป็นอย่างไร ทำได้มากที่สุดก็แค่จำไว้อย่างนั้น ก่อนตายในแต่ละชาติความรู้สึกท้ายๆจะบังคับให้มองย้อนหลังเพื่อเห็นความจริงเพียงหนึ่งเดียว คือเหตุการณ์ที่ผ่านมาทั้งหมดเหมือนละครที่ไม่มีอะไรจริง มีแต่ความเปลี่ยนแปลงสลับฉากไปเรื่อย ทุกฉากต้องมีสิ้นสุด โดยเฉพาะฉากจบสุดท้ายที่ต้องเสียทุกสิ่งแม้ความทรงจำ ใครยึดไว้ก็เสียใจเปล่า ตายไม่สงบเปล่าๆ ใครปล่อยได้ก็สบายใจตายอย่างเป็นสุขง่ายๆ ทางเดียวที่จะปล่อยจริงคือต้องมีชาติใดชาติหนึ่งเห็นความจริงตั้งแต่กลางชีวิตว่า ทุกสิ่งต้องเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา นับแต่ลมหายใจไปจนกระทั่งอารมณ์สุขทุกข์ทั้งหลาย เมื่อเห็นความจริงอันไม่เที่ยงในกายใจได้ก็จะไม่ติดใจ ไม่เห็นอะไรภายนอกน่ายึดน่าหวังว่าต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ตลอดไปได้เช่นกัน